บทที่ 17 มีหลายคนได้รับความรอดที่เมืองเทสะโลนิกา ครั้นเปาโลกับซีลาสข้ามเมืองอัมฟีบูลี และเมืองอปอลโลเนียแล้วจึงมายังเมืองเทสะโลนิกา ที่นั่นมีธรรมศาลาของพวกยิว เปาโลจึงเข้าไปร่วมกับพวกเขาตามอย่างเคย และท่านได้อ้างข้อความในพระคัมภีร์โต้ตอบกับเขาทั้ง3วันสะบาโต และไขข้อความชี้แจงให้เห็นว่า จำเป็นที่พระคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมานและทรงคืนพระชน และกล่าวต่อไปว่า พระเยซูองค์นี้ที่เราประกาศแก่ท่านทั้งหลายคือพระคริสต์ บางคนในพวกเขาก็เชื่อและสมัครเข้าเป็นพรรคพวกกับเปาโลและซีลาส รวมทั้งชาวกรีกเป็นจำนวนมากที่เกรงกลัวพระเจ้า และสุภาพสตรีที่เป็นคนสำคัญก็ไม่น้อย แต่พวกยิวที่ไม่เชื่อก็อิจฉาไปคบคิดกับคนพาลตามตลาดรวบรวมกันมาเป็นอันมากก่อการจลาจลในบ้านเมือง เข้าบุกบ้านของยาโสนตั้งใจจะพาท่านทั้งสองออกมาให้คนทั้งปวง ครั้นไม่พบจึงฉุดลากยาโสนกับพวกพี่น้องบางคนไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ครองเมืองร้องว่า คนเหล่านี้ที่เป็นพวกคว่ำแผ่นดินได้มาที่นี่ด้วย ยาโสนรับรองเขาไว้ และบรรดาคนเหล่านี้ได้กระทำผิดคำสั่งของซีซ่า โดยเขาสอนว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งคือพระเยซู เมื่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ครองเมืองได้ยินดังนั้นก็ร้อนใจ จึงเรียกประกันตัวยาโสนกับคนอื่นๆแล้วก็ปล่อยไป เปาโลที่เมืองเบโรอา พอค่ำลงพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลกับซีลาสไปยังเมืองเบโรอา ครั้นถึงแล้วท่านจึงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิว ชาวเมืองนั้นสุภาพกว่าชาวเมืองเทสะโลนิกา ด้วยเขาได้รับพระวจนะด้วยความเต็มใจ และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่ เหตุฉะนั้นมีหลายคนในพวกเขาได้เชื่อถือกับสตรีผู้มีศักดิ์ชาติกรีกทั้งผู้ชายไม่น้อย แต่เมื่อพวกยิวที่อยู่ในเมืองเทสะโลนิกาทราบว่าเปาโลได้กล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าในเมืองเบโรอาเหมือนกัน เขาก็มายุยงประชาชนที่นั่นด้วย ขณะนั้น พวกพี่น้องจึงส่งเปาโลออกไปตามทาง ที่จะไปทะเล แต่ซีลาสกับทิโมธียังอยู่ที่นั่น เปาโลที่กรุงเอเธน คนที่ไปส่งเปาโลนั้นได้ไปส่งท่านถึงกรุงเอเธน และเมื่อได้รับคำสั่งของท่านให้บอกศิลาสกับทิโมธีให้รีบไปหาท่านแล้วเขาก็จากไป เมื่อเปาโลกำลังคอยศิลาสกับทิโมธีอยู่ในกรุงเอเธนนั้น ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายใจเพราะได้เห็นรูปเคารพเต็มไปทั้งเมือง เหตุฉะนั้นท่านจึงโต้ตอบในธรรมศาลากับพวกยิว และกับคนที่เกรงกลัวพระเจ้า และกับคนทั้งหลายซึ่งมาพบท่านที่ตลาดทุกวัน นักปรัชญาบางคนในพวกเอปิกูเรียว และในพวกสโตอิก ได้มาพบท่านบางคนกล่าวว่า คนพูดเพ้อเจ้ออย่างนี้ใครจะมาพูดอะไรให้เราฟังอีกเล่า คนอื่นกล่าวว่า ดูเหมือนเขาเป็นคนนำพระต่างประเทศเข้ามาเผยแพร่ เพราะเปาโล ได้ประกาศเรื่องพระเยซูและเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตาย เขาจึงจับเปาโลพาไปยังสภา อาเรโอปากัส แล้วถามว่า เราขอรู้ได้หรือไม่ว่าคำสอนอย่างใหม่ ที่ท่านกล่าวนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าท่านนำเรื่องแปลกประหลาดมาถึงหูของเรา เหตุฉะนั้นเราอยากทราบว่าเรื่องเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เพราะชาวเอเธนกับชาวต่างประเทศซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น ไม่ได้ใช้เวลาว่าง ในการอื่นนอกจากจะกล่าวหรือฟังสิ่งใหม่ๆ การเทศนาของเปาโล บนเขาอาเรโอ ฝ่ายเปาโลจึงยืนขึ้นกลางเนินเขาอาเรโอแล้วกล่าวว่า ท่านชาวกรุงเอเธน ข้าพเจ้าเห็นว่า ท่านทั้งหลายเชื่อถือโชคลางเกินไปในทุกเรื่อง เพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าเดินทางมาสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้น ข้าพเจ้าได้พบแท่นแท่นหนึ่งมีคำจารึกไว้ว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศและแสดงให้ท่านทั้งหลายทราบถึงพระเจ้าที่ท่านไม่รู้จักแต่ยังนมัสการอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลกไม่ได้ทรงสถิตในปูชนียสถานซึ่งมือมนุษย์ได้กระทำไว้ การที่มือมนุษย์ปฏิบัตินมัสการพระองค์นั้น จะหมายว่าพระเจ้าต้องประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเขาก็หามิได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิต และลมหายใจและสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหาก พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติสืบสายโลหิตอันเดียวกัน ให้อยู่ทั่วพื้นพิภพโลกและได้ทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาอยู่ เพื่อเขาจะได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และหากเขาจะคลำหาก็จะได้พบพระองค์โดยพระองค์มิทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย ด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ตามที่กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่าเราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์ เหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรถือว่าพระเจ้าทรงเป็นเหมือนทองเงินหรือหินซึ่งได้แกะสลักด้วยศิลปะ และความคิดของมนุษย์ ในเวลาเมื่อมนุษย์ยังโฉดเขลาอยู่พระเจ้าทรงมองข้ามไปเสีย แต่เดี๋ยวนี้พระองค์ได้ตรัสสั่งแก่มนุษย์ทั้งปวงทั่วทุกแห่งให้กลับใจใหม่ เพราะพระองค์ได้ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้ ในวันนั้นพระองค์จะทรงพิพากษาโลกตามความชอบธรรม โดยให้ท่านองค์นั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้เป็นผู้พิพากษาและพระองค์ ได้ให้พยานหลักฐานแก่คนทั้งปวงแล้วว่าได้ทรงโปรดให้ท่านองค์นั้นคืนพระชน ครั้นคนทั้งหลายได้ยินถึงเรื่องการซึ่งเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วบางคนก็เยาะเย้ยแต่คนอื่นๆว่า เราจะฟังท่านกล่าวเรื่องนี้อีกต่อไป แล้วเปาโล จึงออกไปจากเขา แต่มีชายบางคนติดตามเปาโลไปและได้เชื่อถือ ในคนเหล่านั้นมีดิโอนิซิอัส ผู้เป็นสมาชิกสภาอาเรโอปากัส กับหญิงคนหนึ่งชื่อ ดามาลิสและคนอื่นๆด้วย